เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่า ฮะสวัสดีครับเม Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok fantasy นะครับ วันนี้มาบอกทีมตีบอสนะ อันนี้คนถามมานะครับ ทั้งกวนอูอ่ะ แล้วก็เป็นในส่วนสำหรับผู้เล่นใหม่ทดสอบจิตมังกรหมีใช้ทีมอะไรผ่านใช่ปะ มีใช้แค่ทีมเดียวผ่านเลยครับอ่ะเดี๋ยวหมีไปเล่นให้ดูนะครับอ้าวผ่านด่านแล้วเข้าไม่ได้อีกเอาเรื่อง เนี่ยมีใช้ทีมนี้ทีมเดียวเลยครับ บางทีก็ถ้ามันถ้ามันไม่ผ่านไปในห้า turn ก็สลับครับ บางทีก็เอาโลซกมาอยู่ข้างหน้าบ้าง บางทีก็มามามายุนลู่บ้าง บางทีก็อินจี้สลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันที่โจมตีเนี่ย อันนี้หมีใช้ฮกเอียนนะ เพราะมันโจมตีหมู่แรงครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันครับ อ่าเดี๋ยวเล่นให้ดู เออหมีลืมบอกไปอย่าลืมอัพ skill ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบตรงนี้แป๊บนึงนะครับ แต่เพื่อนๆมีทีมตัวไหน เอ่อ ที่ดาวเยอะก็เอามาลองดูก็ได้ครับ ไม่ต้องมานั่งทีมแบบหมี แต่มายูรูตีโคตรแรงเลย มายูรูนี่ตีส่วนเคาน์เตอร์ทีสองแสนอะ ถ้าไม่ตายก็ล้านกว่า ชึบ ไม่ตายแต่อันนี้ไม่จบห้ารอบ เนี่ย ถ้าไม่จบห้ารอบก็กดไปเรื่อยๆครับ หมีก็เล่นทีมแบบหมีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ได้เอง ถ้าไม่ได้ก็อาจจะลด damage ตัว sup ไปสิ่งสักตัวหนึ่งแล้วเล่น damage ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจะสังเกตว่าปาร์ตี้หมีไม่ตายเลยครับ อ่ะต่อไปเคล็ดลับนะครับ ก็คือการอัพ skill นั่นเอง นี่โบนัส อันนี้โบนัสหมีอัพตามนี้นะ อ่า ส่วนตัว เอส พี หมีอัพแต่โจมตีหมดเลยครับ ไม่อัพอะไรที่เป็นป้องกันเลย เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยโดนตีหรอก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวทีมทดสอบคือตัวธรรมดาทั่วไปเนี่ยอัพครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เข้าไปรับ damage เยอะกว่าแค่นั้นครับ เอ่อ ต่อไปเป็นในส่วนกวนอูคุงใช่ไหมครับ แต่ว่ากิจกรรมมันจะจบแล้วแหละ ถ้าหมีลงไปก็เพื่อนๆก็น่าจะจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ นี่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีริปโป้มันก็ใช้ทีมเดียวกันตีเนี่ยแหละ ตอนแรกหมีติดอยู่ top สิบนะ แต่ตอนนี้ดาม damage หมีตกไปแล้วอะ มันอยู่ที่ save บาง save ถ้า damage ประมาณหมีก็ติด top สิบง่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ save หมีตึงอยู่นะครับ ทีมที่หมีใช้หมีก็ใช้ทีมทีมเดิมเหมือนกันเลยแค่นั้นเองครับ แต่จะมีก็คือว่าเราต้องตีฝั่งนั้นให้ตายหมดนะ ถ้าเกิดฝั่งนั้นไม่ตายหมดเราตายเราตายหมดเราจะได้คะแนนน้อยครับ อ๋อถ้าอย่างนี้ไม่บวกเขียวก็กดไปเรื่อยๆ ก็สลับอันเนี้ย ลงตัวแบบหมีได้แหละ แต่ว่าอาจจะสลับครับ นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แพ้ครับ เอ่อ ลองสลับแบบนี้ดูก็ได้ครับ ไปเรื่อยๆ อุ้ย อย่างนี้แตกครับ แตกเกือบหมดเลย แปลว่า เออ โอ้ มีแพ้ด้วย อย่าง อย่างนี้แปลว่า ตั้งไปควรจะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมดีแล้วครับ เนี่ยเพื่อนๆก็สลับไปมันจะเป็นเวที่เราตีที่ถูกที่สุดอะประมาณเนี้ย อ่า สลับไปมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ดี อ่า โอเค เนี่ยหมีก็จะได้อยู่ประมาณเนี้ย หมีว่าเวที่หมีวางอะดีแล้วคะแนนเยอะสุดแล้วครับ นั่นแหละเพื่อนๆก็ลองเอาทีมแบบหมีนี่แหละ แต่ว่าอาจจะสลับสักนิดนึงครับ สลับสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยหมีก็ได้อยู่แค่นี้แหละ หนึ่งห้าเจ็ดอ่ะ อ้าว วันนี้แพ้เฉยเลย มันก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับ สลับกัน อืม แพ้เฉย ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอ้ แพ้ งับเข้าให้ อันนี้เหมือนคะแนนเยอะแล้วเนี่ย โอ้ หมีว่าเวของหมีตอนแรกอะดีสุดแล้ว อันนี้ยิ่งวางยิ่งแบบน้อยลงนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ เพื่อนๆลองไปปรับเปลี่ยนดูครับ อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนคำถามสุดท้ายนะครับ คำถามสุดท้ายก็คือว่า อ่า พี่หมีครับ โอ้โห ตอนนี้ผมไฟห้าดาวแล้ว นี่ อย่างเช่นบางตัวตอนนี้เพื่อนไฟห้าดาวแล้ว แล้วผมได้ไฟมาเนี่ย ผมเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับ
わ天下
คำถามยอดฮิต
お待たせ。
นี่เห็นไหม
わらわにもてあそばれる心の準備はできたかしら。
ไฟห้าดาวแล้วไม่รู้ทำอะไร ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวอนาคตจะมีไฟแดงมาอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆรออัปเดตได้ครับ แค่นี้จบเรียบร้อยแล้ว คืออันนี้หมีแนะนำใน ในแพทเนี้ยพยายามทำไฟห้าดาว ตัวละครหกตัวที่มีค่าสายสัมพันธ์คอมโบกันทุกตัวครับ
わらわが狂っているであなたがそうじゃない。
หนึ่งสอง ต่อไปก็พยายามทำทีมให้มัน balance แล้วก็ให้มีการ
どうして祈るのです。
combo ที่ทุกตัว แค่นี้ครับจบแล้ว แล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพอมีอัปเดตมาก็ค่อยไปทำไฟแดงต่อ แค่นี้ครับจบเรียบร้อย เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Samkok fantasy นะครับ